เอาละครับ สวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับ ARK Primal Chaos ครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปจับ Demonic 2 ตัวครับ ก็จะมีดิโล 1 ตัวแล้วก็โทนี่ดากอนนะครับอีก 1 ตัวแล้วก็จะมีคราฟบอส ผมไม่แน่ใจว่าระยะเวลามันจะตีทันไหมนะครับ เดี๋ยวถ้าทันก็ตี part นี้เลยแล้วกัน บอสก็จะเป็นตัวของ Nightmare เดี๋ยวเราขาดโทเค็นเพิ่มเติมที่เราต้องใส่เข้าไป เรียบร้อยครับ ตัวนี้เป็นบอส Death Knight นะครับผม น่าจะโหดมหากาฬคิดว่า แต่ก็ไม่แน่มันอาจจะกากกว่าโดโดริปเปอร์ก็ได้ มันขึ้นอยู่กับว่ามันมีพลังป้องกันขนาดไหนนะครับ ตอนนี้กิฟฟินผมเอาเดี๋ยวกูวิ่งเลย <laughs> ว่าจะเอากิฟฟินไปจับดิโล เดี๋ยวลองบินหานะครับในเกาะแล้วก่อน เอาแถวเกาะนี่แหละเพราะว่ามันเกิดประจำตรงนี้โอ้มีสามเขานี่มาทุกคน ตัวนี้น่าจะเป็น Primal Resurrect ป่ะ โอเคนี่เป็น Primal Resurrect ครับดิโลด้านหน้ามี ขอเลเวลสูงๆหน่อย เลเวล60โอ้โหเดี๋ยวนะ60ก็ยังไม่ค่อยได้ น่าจะมากกว่านี้ ไกลๆนู้นเหมือนจะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ กรงเล็บอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้ธรรมดาอันนี้เท่าไหร่ ข้างหน้าเวล90เอาตัวด้านหน้านี้น่าจะไหวครับทุกคน ถ้าเลเวลน้อยไปมันสู้เขาไม่ค่อยได้ อ่ะจัดไปโดนจังๆ 18,000โอ้ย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 หล่นหล่นหล่นเปล่าอุ้ยไม่หล่น โชคดีไม่หล่น เสียวเลยโอ้ย เฮ้ยทนไหวอยู่นี่หว่า อ๋อถ้าไม่ได้โดนไฟที่พื้นไหวอยู่ครับทุกคน ยิง ได้อยู่ เหลี่ยมนี้ได้เหลี่ยมนี้ได้โอเค มันจะมีบางเหลี่ยมที่มันจะเหมาะเจาะเลยที่เราจะยิงมันได้ง่ายๆ เอาล่ะผมลงนะครับไปยิงด้านล่างแล้วเพราะว่าเดี๋ยวมันยิงยาก ข้างบนมันชอบแบบหัวบังบ้างอะไรบ้าง โอ้ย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 ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว โคตรแรงยาฮิวไปก่อนมั้ง ใช้ยาฮิวครับอ่ะใส่ไป5ลากขึ้นไปข้างบนก่อน เฮ้ยเหมือนไอ้นี่ได้เลเวลนี่หว่ากิฟฟินผมเอาเลือดไปเลยแล้วกัน เลือดจะได้เยอะๆโอเคตอนนี้แทงแล้ว บายมึงลงมึงลงลง แทงเรียบร้อยครับตอนนี้ นี่ ไม่น่าเป็นไรมียาอยู่มียาอยู่ โอ้ยโอ้ย นี่ขนาดยานะขนาดได้ยานะ โอ้ย โอ้ย ตัวนี้ไม่ใช่ทำไปทำมามันจะโหดกว่า ตัวอื่นๆนะวะ โอ้ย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  มียาหมดกูแตกแล้วเนี่ย ไม่เอาเรื่องเอาเรื่องครับหน้าเขียวหน่อยไม่เป็นไรนะ อุ้ย ทำไมมันมีมาข้างหลังด้วยเนี่ย สะเก็ดมันใช่ไหม ยิงจังหวะเผลอยิงโดน น่าจะโดนนะเมื่อกี้เห็นเหมือนขึ้น ถ้าไม่มีกล้องเนี่ยจะมองยากเลยเนี่ย อีกทีเดียวครับอีกทีเดียวอีกทีเดียว ได้แล้วได้ดีโลแล้ว เดี๋ยวเหลือ saddle นะครับก็ยังไม่ได้เตรียมมาเดี๋ยวค่อยว่ากันตอนนี้ดีโลเดี๋ยวรอหายหน้าเขียวก่อน เกลียด skill หน้าเขียวมากเลย โคตรน่ารำคาญ ไปใส่อาหารก่อนแล้วกัน ลงจอด เดี๋ยวต้องไปหาโทนี่ดากอนต่อ อยู่ที่แดนลาวานะครับอ่ะเติม เรียบร้อยครับดีโล1ตัว เดี๋ยวเราจะกลับมาเล่นทีเดียวเลยนะทุกคน เราจะต้องไปที่แดนลาวาก่อนเดี๋ยว warp มันไปด้านนู้นก่อนแล้วกันอ่ะไปเจอกัน ส่วนเราก็จะ warp ไปแดนลาวาต่อหวังว่าป่านนี้คงจะเริ่มมาเกิดกันแล้วนะครับ การ reload กระสุนให้พร้อมก่อน ตัวนี้รู้สึกว่ามันจะโหลดช้ากว่าไอ ของจีนตัว teleport จริงๆถ้าของจีนไม่เสียผมว่ามันก็พอได้อยู่ นี่คาคาโลดอน official ปวดแม่งเลยโอ้ยโหแม่งเหนียวว่ะเฮ้ย โห เอาเรื่องว่ะ electric ตีไม่ได้ตายง่ายๆเนี่ย เริ่มหาเลย ลองดูด้านนี้ก่อน จะวนหาไปเรื่อยๆ ทางบนมีหรือเปล่า ทางบนตรงนี้มีทีเร็กอยู่ จะหาได้หรือเปล่าวะ ตรงนี้ไม่มีอ้อมนี่ ค่อยๆอ้อมเลาะๆไป มันต้องมีแหละ อ๋อนี่ขึ้นมาข้างบนแล้วนี่หว่า นี่ขึ้นมาด้านบนเขาครับ เดี๋ยวไล่ไปเรื่อยๆเลย ยาวไปเลยยาวไปเลย อันนี้ลงไปข้างล่างอันนี้ทางที่เราเจอเบต้าวันก่อนนี่หว่า ทางนี้มาแล้วนี่ เดี๋ยวลองไปดูด้านนี้ ไปทางนี้ไปทางนี้ ทางนี้ไปยังวะเนี่ย เอาทางนี้ก่อน ตรงนี้มีอินโด อินโดนี่มาใหม่หรือเปล่า เวล95เวลใช้ได้อยู่ วันก่อนเหมือนจะไม่มีอินโดตรงนี้นะครับ แล้วก็ข้างบนนี้น่าจะเป็น Volcanic Spino ป่ะ โอเค Volcanic Spino โหเวลตันด้วย เวลแจมๆเลย เฮ้ยเสียงนี่อีกแล้ว ผมโคตรเกลียดเสียงนี้เลยอยากจะรู้ตัวมันจริงๆว่าตัวมันอยู่ไหน เฮ้ยมันอ๋อนี่ Ferox Ferox โยเวล100เว้ยเวล100เว้ย ปล่อยไปปล่อยไปปล่อยไป ไม่เอาหรอก แสดงว่า Ferox แม่งเกิดลาวาก็คือ Demonic น่าจะเกิดลาวาได้เกือบหมดนะ มันไม่มีดิ วันนี้ dragon หายหมดเลย เหลือตัวสุดท้ายแล้วด้วยที่เราจะต้องจับ แต่จริงๆมันเกิดได้สบาย อันนี้เป็นถ้ำแล้วข้ามขึ้นมาข้างบน เดี๋ยวดูข้างล่างนี้ ข้างหลังไม่มี ข้างล่างเจอแล้วว้ากว่าจะเจอได้ เวล104โอเคโอ้โห เวลอย่างสูงนี่แหละที่เราตามหาไม่โดนเลยลูกแรก ทำไมไม่โดนวะ ไอ้สองลูกแรกผมว่ามันยิงตรงนะเนี่ย ไม่โดนเลย มีลูกที่สามอ่ะตำแหน่งมันเบี้ยวเพราะว่ามันขยับ ต้องใกล้หน่อยมั้งโอเคโดนแล้วขึ้น 18,000โอเคระยะนี้ยิงไม่ได้ หาเหลี่ยมห้อยหัวก่อนต้องห้อยหัวยิง อุ้ยนิดเดียวนี่ แม่งดูมันกวนตีน กูอยากลงไปแลกจัง ดีโลกูก็ไหวมาแล้วแต่ไม่รู้ตัวนี้ไหวหรือเปล่า ลูกดอกแม่งเดินทางไม่ทันเลยมึงลงไปใกล้เลยไปกูรำคาญแล้ว เอ้ยเอางี้แม่งเลยเอาเด้ ต้องเงี้ยเสียเวลา แม่ง skill ดีโลทุกตัวเลยนี่หว่า โอ้โหแต่สังเกตดูแม่พอมันปล่อยพลังแล้วอ่ะ มันจะชอบยืนนิ่งอยู่แป๊บหนึ่ง ว่าตอนนี้เราเอายาฮิวไปแลกกับมันเลย เฮ้ยยาฮิวมันดับ พลังของมันได้ด้วยอุ้ยแต่เลือดเยอะเนี่ยเลือด1,700,000เร็วรีบ reload เร็วรีบ reload เร็ว จัดไป แลกแม่งเลยกลัวอะไร เต็มที่ก็แค่ตกลาวาครับ เดี๋ยวนะตรงนี้มีลาวาอู้โชคดีกูกดบินก่อน งั้นเรียบร้อย ขึ้นไปแสนกว่าแล้วต่อเลยต่อกัน ยิงยากนิดนึงแม่งมันเข้าไปชิดทุกคน เอาไป มึงไหวอยู่ป่ะไหวอยู่ ตอนนี้อีก4วิครับเดี๋ยวเราต้องบินขึ้นแล้วครับได้ทีเดียว อีกทีเดียวโอเคขึ้น ขึ้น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  สู้เอาเรื่องเริ่มหนีเหมือนเริ่มหนี ตามไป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  ลงแม่งเดินเล่นลาวาอย่างเดียวเลย ตาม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 ยิง ไม่ได้ครับต้องใกล้ๆมันต้องใกล้ๆไม่งั้นไม่มีโดนพวกเนี้ย ลูกดอกตามมันไม่ทันหรอก นานมาละ370,000 4 ทีเท่านั้น หมุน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  เร็ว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 ยิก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 มันยิกมัน ทีสุดท้ายครับ ทีสุดท้ายครับเรียบร้อย หมามาหมามา ไอหมานั่นเลยจะทำให้ stamina เอ้ยไม่ใช่ stamina taming กูลด ไอพวกลูกหมาไอพวกลูกหมา หมดยังวะเนี่ย บางทีตีแบบตัวเล็กๆไม่ค่อยโดนอยู่ เอาเรามา ทีนี้ก็ทำการใส่ kibble ครับ จัดไป เรียบร้อยครับก็ลืมนึกไปอย่างหนึ่งว่าเฮ้ยจริงๆแล้ว saddle เรามีนะที่มัน drop มานี่ไงเพียบเลยเดี๋ยวดู Thorny Dragon ก่อนมีกี่อัน โอ้มีเยอะมากอ่ะอันนี้น่าจะดีสุด600กว่า โอเค ถ้าไม่ตายยิงหนามไฟได้โอเคหนามไฟจะคนละแบบกับไอ ตัวที่เป็น Volcanic นะครับ ผมว่าทำไปทำมาตัวนี้อาจจะแรงสุดก็ได้ เดี๋ยวเรา save แล้วเราก็ส่งไดโนเสาร์เรากลับไปก่อน เอาตัวนี้ โอเคกลับไป ไปพร้อมกันได้ป่าวะลองไปพร้อมกันก็ได้ แต่บางทีไปพร้อมกันชอบไปไม่ได้อยู่นี่ไงไปไม่ได้จริงด้วย มันเหมือนเราต้องลงมาก่อน ทีนี้น่าจะไปได้ เดี๋ยวไปขอลอง dummy ก่อนว่า damage ประมาณเท่าไหร่ได้ แล้วค่อยลุยกันอีกทีหนึ่ง หรือว่าตอนนี้เป็น209กลับมาถึงแล้วนะครับ เอานี้ขยับออก ตอนนี้ข้างบนก็ตัวไหนเลี้ยงได้ก็เอามาเลี้ยงอยู่สวยๆกอริลล่าเนี่ยเอามาถ่ายรูปเอาไว้ดีโลอยู่นี่ ดีโลเลเวลน้อยไปนิดนึง น่าจะช่วยได้ไม่เยอะมาก ดีโลมี486ดีสุดละ ส่วนใหญ่เลือดจะมาหลักล้านนะครับสำหรับ Demonic ขอลอง dummy ก่อนว่าได้เท่าไหร่ พลังโจมตีดีโลครับเดิมๆ 26,000 คลิกขวาโอ้โหเดี๋ยวนะโดนหน้าตัวเองด้วย คลิกขวามันเป็นเปอร์เซ็นต์แน่นอนเลย กด C ไม่มี มีท่าไม้ตายประมาณนี้ ลองเพิ่ม damage ขึ้นไปน้อยนิดนึงครับแต่พลังไฟของมันเนี่ยโอ้โหเผาผลาญมาก คือผมชอบสุดๆไปเลยอะ อยากจะลองเอาตัวเนี้ยไปบู๊กับพวกระดับ Guardian ก่อนว่ะ วันนี้ก่อนที่เราจะตีกับ Nightmare นะครับผมจะ ทำการเวลดีโลตัวนี้ให้ตันครับแล้วก็ตีกับ Guardian ทั้ง3ก่อนเว้ย3 รุม 1ไม่น่าจะไหวนี่มามึงมายิงไกลๆได้ไหมพลังดูก่อนเล็งได้เปล่าโอ้โห สุดยอดชอบเลยพลังแรกขนาดนี้ สไตล์เดียวกับฟูจิครับ <laughs> แจ๋วอยู่แจ๋วอยู่ แต่ speed มันช้าไปหน่อยนะถ้า speed มันไวนี่คือดีงามเลยเลือดน่าจะไป5 ล้านแล้วป่ะ5,610,000 potion ไปด้วย potion เอาไป5ขวด ผมว่าผมลองเลยดีกว่าลอง Guardian เลยดีกว่า ออกมา3ตัวเลยแล้วกันไหนๆก็ไหนๆแล้ว1 2 3นะครับ Guardian ทั้ง3มาท้ากับ Demonic ดีโลครับ เหมือนเวลาตอนเราเลี่ยมจะเป็น barrier ของเวลาเราเข้าไปตีบอสอะ ใครมาก่อนคนนั้นตายก่อน Volcanic มาก่อนครับเปิดด้วยพลังยิงระเบิด เป็นไงบ้างเอ่ย โดนไฟเผาแต่เลือดไม่ลงเลย อุ้ยแล้วรอบนี้มันมาเลือดมันตึงเลยนี่หว่า มันมาเลเวล145เลยเดี๋ยว อุ้ย เฮ้ย เขาแรงเขาแรงอุ้ย อุ้ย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  เดี๋ยว legendary มาช่วยครับ มันบวกเข้ามาแล้วเร็ว ยิงอัดหน้าครับระเบิด ไม่เข้าครับทุกคน ไอตัวพลังไฟนี่ไม่เข้าเลย ตัว Volcanic ไม่เข้า แต่เต่าเข้าอยู่โอเค เต่าเข้าเต่าเข้า มันน่าจะมี buff อะไรบางอย่างที่ทำให้มันเป็นอมตะ ไอพลังที่ปล่อย ลูกระเบิดจากฟากฟ้าทำให้เป็นอมตะแน่นอน นั่นไงมันเป็นโล่ยิงด้วย diminish CC อะไรนั่นน่ะเป็นคิวครับ น่าจะได้อานิสงส์จาก ตัวโทนี่ดากอน Demonic เฮ้ยตัว Volcanic ไม่ใช่ Demonic พูดผิด เดี๋ยวพลังเรา cooldown นานอยู่เหมือนกันนะเนี่ยตายไปก่อนหนึ่ง ตัวที่ตายน่าจะเป็น Electric ครับตอนนี้ เหลือตัว Guardian เฮ้ยเฮ้ยดีโลกูแตกโอ้เรียบร้อยเฮียกูลืมดูโอ้โห ไอเต่า Hydro Guardian แม่งจี๊ดจัด ไม่เป็นไรเดี๋ยวว่ากันใหม่มันเลเวลมันน้อย ถ้าเลเวลน้อยส่วนใหญ่เอาไม่อยู่ครับตอนนี้ เดี๋ยวตัวที่ต้องเช็คบิลก็คงจะต้องเป็นโทนี่ดากอนแทน ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจับใหม่ก็ได้ น่าจะพอมีเลเวลที่มากกว่านั้นอะ เอาละ ตัวโทนี่ดากอน โทนี่ดากอนเดี๋ยวนะเฮ้ย Demonic โทนี่ดากอนกูไม่ได้มาด้วย <laughs> เดี๋ยวนะกูต้องบินไปเอามาก่อนเอาละตอนนี้ผมเอามาได้แล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวตัวเนี้ยจะใช้ Max XP เลยครับเพื่อที่จะได้ไม่ต้องเสียเวลาอยู่ จัดไปโอเคเลือด 2,363,000 ใช่ไหม อุ้ยตัวนี้ได้เลือดเยอะ เอาไปสัก10 ล้านแล้วกัน โอเค10 ล้านครับ เดี๋ยว damage ไม่ได้ 52,000 เองวะโห10 ล้านหรือ100 ล้านวะเนี่ย ไม่แน่ใจว่ะเดี๋ยวลองส่องด้วยกล้องดูอีกทีเผื่อดูผิด มึงเท่าไหร่กันแน่100 ล้านอ๋อมัน100 ล้านไม่ใช่10 ล้านโอเคไป เหมือนจะมีรูปของการโกรธด้วยดีกว่าเนี่ย เต่าตอนนี้เลือดเต็มแล้วครับลองดูดิยิงระยะไกลครับด้วยหนาม ไม่เข้าว่ะ โอ้โหเดี๋ยวนะ อุ้ยหนามทำ damage แบบนี้ลำบากแล้วทุกคน โจมตีธรรมดา ตีธรรมดาเข้าไหม ไม่เข้าเลย ตกลงยังไงครับเนี่ย โอ้โห ไม่ได้ว่ะไม่ได้ว่ะ มันตีไม่เข้าเว้ย เต่ามันมาใหม่ครับ เอาตายหมดแล้ววะเนี่ยเหลือแต่เต่าตัวเดียวครับตอนนี้ ตอนแรกนึกว่าไอ้ตัวนั้นยังอยู่ ตัวที่เป็น Volcanic Thorny Dragon ฆ่ามันไม่ได้งั้นแสดงว่าตัวที่ตึงสุดในบ้าน ที่ damage ทำแรงจริงก็คงจะต้องเป็น อินโดอ่ะ เพราะอินโด legendary นี่มัน boost damage ขึ้นโหดมากนะ ผมเอา Thorny Dragon กลับมาก่อนครับตอนนี้มันไม่ไหวว่ะ ไม่ไหวไม่ไหวมันตามกูมาปะเนี่ยเหี้ยมันตามว่ะ มันตามแต่ตอนนั้นเราใช้ตัว Volcanic ตัวนี้ไปสู้มันสู้ได้นี่ XP ได้ไหมตันแล้วนี่หว่าโอเคตัวนี้ 52,000 ตัวนี้ผมใส่ตัว XP ไป ต้องลองเอาตัวนี้ ตัวนี้น่าจะแรงสุดแล้วในบ้านตัวอื่นไม่ไหวเลยจริงๆ เอาละไป พลังหนาม ดูนี่ของแท้เปล่าอุ้ยอันนี้ของแท้อันนี้ของแท้ ของแท้แน่นอน อุ้ยโหดกว่า Demonic เยอะ ยอดไฟมันแรงทุกคน โอ้นี่แหละที่เราจะต้อง พามันไปฆ่าบอสด้วย นี่เนี่ยโอ้โห อุ้ยอุ้ยเรียบร้อย งั้นตัวนี้ต้องมีในการฆ่าบอสครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวดีโลนะครับขอเวลาไปจับนอกรอบมาด้วยแล้วกัน เพราะเราจะต้องเอาดีโลนะครับมาร่วมในศึกนี้ด้วยครับทุกคนเอาแล้วทุกคนครับตอนนี้ก็รวบรวมนะครับเรา5ทหาร Demonic นะครับครบแล้ว แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่จะพาไปก็คือ Volcanic Thorny Dragon นะครับตัวนี้เดี๋ยวผมจะขี่ไอ้ Volcanic Thorny Dragon นี้ดีกว่า ผมว่าแม่งพลังมันรุนแรง คือถ้าให้มันบังคับด้วยตัวทั่วไปเนี่ยคิดว่าน่าจะไม่ไหวเอาละตามมา ออกจากบ้านไม่ต้องไกลมาก โอเคทางนี้เลย ตามมาเลยตามมาเลยตามมาเลยโอ้โห แต่ละตัวนี่ตัวท็อปทั้งนั้นนะครับเอาละครับทุกคนครับตอนนี้ก็ผมพร้อมแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำการให้ไอ้พวกนั้นเนี่ยอยู่ด้านหลังครับผมจะมาอยู่ทางนี้นะมันจะได้ตีผมคนเดียวไอ้พวกนั้นก็จะได้ลุมได้โอ้ยโอ้ยเอ้ย ใครวะเนี่ยเดี๋ยวแม่งเอ้ยเจอเจ้าถิ่นโดโด้โดโด้ตัวตึงครับ มาเลยไนท์แมร์อยู่ไหนอยู่นี่ปั๊บเข้าไป ยากูจัดมาเลย11ขวดจริงๆมียามากกว่านี้อีกนะวันนี้มาอีกขวดหนึ่ง โอเค มาแล้วครับผมอู้ อุ้ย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 รอเลยครับรอเลย เวล95ครับ เอาเลือด180 ล้านเหรอ อย่างนี้แตกนะเนี่ยบอกไว้ก่อน สั่งบวกครับสั่งบวก ไม่มีใครกล้าบวกครับตอนนี้กูเปิดแม่งเลยเอ้า เปิดก่อนเปิดก่อน เปิดก่อนเลยเปิดก่อนเลยไม่เข้าเลยเดี๋ยวเข้าหลักแสนทุกคน เฮ้ยช่วยด้วย อุ้ยเอื้อ ไม่ได้ทำไรเลยครับตอนนี้ ตีปุ๊บแตกปั๊บ ไม่รู้พวกนั้นเป็นไงบ้างวะเนี่ย โอ้โหมันแรงจริงครับผม ไม่ไหวไม่ไหว เหมือนยาไม่ทันใช้เลยเลือดน่าจะน้อยเกินไป เดี๋ยวนะเอาไงดีวะเนี่ย ใครมันจะไปช่วยได้บ้างวะ เมื่อกี้ยาหลักๆเลยก็เอาไปใส่ในนู้นหมดแล้วด้วยโอ้ย ชุดเกราะนี่ ไม่มีประโยชน์อะไรครับ อินโดนี้โอ้โหเลเวลยังไม่ได้เลยนี่หว่า มันเพิ่งมาไงเพิ่งไปจับมาไง เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ แต่ damage 50,000อู้ ไม่น่าได้เดี๋ยวหายาแป๊บนึง ยา ไม่มีเลยตัวไหนมียาบ้างเนี่ย ขอวิ่งหายาก่อน นี่เจอแล้วสไปโนมี เอาละแค่มียาก็พอแล้วอะ อย่างอื่นไม่น่าเป็นปัญหาป่านนี้พวกนั้นตายหมดแล้วมั้ง ดูทรงแล้วไม่น่ามีใครฆ่าได้ไอตัวนี้ถ้ามันโดนตีมันก็โกรธมันก็ล่อกูอีกนะเนี่ยดูทรงแล้วอะ ไอเต่ามา ตายหมดก็ตายไป ไม่เป็นไร โอ้แต่ว่าเราไม่ได้บูตพลัง damage เลยเนี่ย มันอยู่นู่นครับอยู่นู่น สมุนอะไรมันมากมายครับตอนนี้ เลือดมันลงบ้างเปล่าเนี่ย เลือดมันแทบไม่ลงเลยว่ะอุ้ยมันเสกอันนี้มาได้ด้วยว่ะ มันเสกระดับ Nightmare มาแจมได้ด้วยครับอุ้ย กูตายโดย minion ทุกคน แค่ minion ก็โอ้โห คือ minion ตีโดนคนขี่ว่ะ จะทำยังไงดีวะ ไม่มีใครเอาอยู่ตอนนี้ ช่วยเลี้ยวช่วยเลี้ยว ไม่ต้องเอาของไปมั้งนี่ เผื่อนี่ช่วยได้มันมีพลังยิงระเบิดอยู่ ว้าไปดิว้าไปดิ ว้าไปมึงว้าไปไวๆหน่อยไวๆหน่อย โอ้โหนัวมากเลยเนี่ย นัวแบบสุดๆตอนนี้ คือผมไม่รู้ว่ามันจะอะไรยังไงกัน ใครจะโค่นมันได้ตอนนี้ยังไม่รู้เลย Demonic Reaper ผมอยู่ในวงนั้น ผมล่อส้นตีนออกก่อน โว้ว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  Demonic Ferox ตายครับ แล้วใครโอ้ เรียบร้อยอีกแล้วไอ้เหี้ยทะลุอ่ะ มันตีทะลุอ่ะทุกคนกูจะไปฆ่ามันไงวะเนี่ยเอาละครับทุกคนเดี๋ยวมาว่ากันใหม่นะสรุปเลยคือเมื่อกี้ผิดพลาดไปหมดครับผมได้ทำการเสก Reaper มาหนึ่งตัวครับโอ้โหแตกฝูงเข้าบ้านแล้วแตกโว้วอุ้ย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 เดี๋ยว เอาเรื่องครับผม ยาก่อนลูกพี่ไอ้กูกินยาก่อน แม่งตึงโป๊ะตึงโป๊ะโอ้โห คือมันต้อง1 ต่อ 1ว่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย คือมันหลายหนึ่งไม่ได้มันต้อง1 ต่อ 1เนี่ย1 ต่อ 1เอาไหวครับ1 ต่อ 1เอาไหว1 ต่อ 1กับยานะครับทุกคน อุ้ยไม่งั้นอะคือตายยกแก๊งเลยอะบอกเลยโอเค สรุปเลยคือตัวที่เอาอยู่คือ Demonic Reaper ครับโอ้โหผมไม่น่าไปขี่ตัวนั้นเลย มันมี buff กันได้ กันได้อยู่กันได้อยู่กันได้อยู่โอ้ยจะตายจะตาย จะตายแล้วจะตายแล้วโอ้ยาฮิวไม่ทันว่ะทุกคน เดี๋ยวขออภัย อุ้ยเรียบร้อย คือเมื่อกี้ผมดันไปใช้ยาฮิวแบบ เติมเลือดไปก่อนชุดหนึ่งไงอุ้ยตอนนี้มันมาบวกที่บ้านกูแล้วทุกคน สุดจัดสุดจัด มันมาถึงที่เลย พวกสมุนมินเนี่ยนครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ต้องมาอัดพลังตัวนี้ก่อนก็ถือว่าเป็นบอสที่ยากนะครับทีนี้มาลองวิธีสุดท้ายที่เราจะบวกกับมันดูครับผมได้ทำการเตรียม potion มานะครับทั้งหมด4แบบครับเพราะว่าเวลาเราเข้าไปเนี่ยมันจะตีเราแรงมากเลือดตอนนี้190ล้านเพราะว่า ดูแล้วมันจะตีแรงสุดๆถ้าเราเลือดน้อยนะครับผมลองเลือดน้อย damage เยอะแล้วก็ไม่ผ่านเพราะนั้นลองสูตรนี้ดู เราจะจัดไปก่อน นะครับ potion 3ขวดเราจะเหลือสีม่วงไว้สำรองครับอ่ะลองดูกันเป็นไงเป็นกันครับตอนนี้จัดไปถ้าเปิดเลย ถ้าเปิดนี่แรงมากอยู่แล้ว ก็คือว่าให้มันอยู่ในวงไฟแล้วเดี๋ยวเราจะวิ่งอ้อมครับวิ่งอ้อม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  คิดว่าสูตรนี้น่าจะผ่านครับ แต่เดี๋ยวพอฤทธิ์ยาไอตัวชุดแรกหมดรับรองว่าหนักแน่นอนนะครับโอ้ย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  โอ้ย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  ระวัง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 ตัวฤทธิ์ยาชุดแรกอย่างเดียวอย่างอื่นไม่เท่าไหร่หรอก โอเคระเบิดต่อ ถ้าชุดแรกหมดต่อชุดสีม่วงนะครับ น่าจะช่วยกันได้เพราะชุดสีม่วงนี้ มันจะเป็นพลังที่โหดมากโอเคครับจัดสีม่วงต่อตอนนี้ เลือดมันเป็นยังไงบ้างเลือดมันไปประมาณสัก 30% ครับ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าเนี่ย ต่อเลยต่อเลย หลักๆเลยเราจะลดเลือดมันด้วยพลังไฟ มันอยู่นิ่งๆไม่ได้มันจะมีท่าหนึ่งที่แบบว่า โคตรแรงมากแต่ว่ามันจะสุ่มนะครับสุ่มออกมาโอ้เนี่ยดูดิดูดิดูดิ แม่งมาเต็มหมด ตัวอะไรต่อมีอะไรนักหนาครับ เยอะแยะมากมาย ไป เดี๋ยวเข้าด้านหลังก่อนเข้าด้านหลังก่อน เฮีย Reaper ศึกมา ตัวลูกพี่มันเหลือที่60กว่าล้านครับในตอนนี้ ไม่รู้ว่ายาผมจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยว ยาได้อีก2ขวดแล้วก็เดี๋ยวพวกนี้มันต้องมีบางอย่าง drop บ้างวะ drop แม่งไปก่อนเดี๋ยวของมันไม่เข้ามา เพราะว่าถ้าเราฆ่าบอสได้ผมว่ามันต้องมีของดีแน่ จัดไปมึงมาเลย แลกแม่งเลย แลกแม่งเลยเอา ตอนนี้ครับเริ่มยืนแรกครับทุกคนอ๋อนั่นไงไอ้วงนั่นแหละน่าจะแรง มียาแดงเปล่ายา14วิครับ14วิ14วิ เลือดเริ่มลงแล้วครับตอนนี้เลือดเริ่มลงแล้วครับต้องถอยออกจากวงนั้นก่อน ถอยออกจากวงนั้นก่อนแล้วโอ้โอ้เร็ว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 นิดเดียวนิดเดียวแลกแม่งเอา น่าจะทัน เร็วเร็วเร็วศูนย์โอเคเรียบร้อยโอ้โหเกือบไม่ทันครับ ตาย ดูเหมือนว่าจะมีตัว tameable ออกมาด้วยป่ะเนี่ย มีแน่นอนแต่ของเราอาจจะเต็มมันอาจจะไม่ drop มาครบ อ๋อของมัน drop มาไม่ครบเพราะว่า ไอเนี่ยของเรามันเต็มทุกคน เดี๋ยว เราต้องเก็บของเราไปก่อนเดี๋ยวเราจะตีกับมันใหม่ครับ Nightmare ตัวนี้ แต่รอบนี้เราจะใช้สูตรอมตะนะครับเพื่อได้ดูว่ามัน drop อะไรมาบ้างเดี๋ยวลองอีกรอบนึง เมื่อกี้ของผมเต็มไงผมก็เลยไม่รู้ว่ามีอะไร drop บ้างเดี๋ยวใส่สูตรอมตะแปะ อ่ะถ้ามีสูตรอมตะตัวนี้ก็ไม่น่าจะยากแล้วแหละเอาเลยมาแล้ว ทีนี้ได้มัน รอบนี้ไม่น่าจะนานเท่าไหร่หรอกเอาเป็น speed 2 เท่านะครับ รอบที่2แค่อยากจะรู้ว่ามัน drop อะไรบ้างแค่นั้นโอเค ยาไม่ต้องใช้แล้วครับตอนนี้ จัดไปเลยมึงเข้ามาเลย อุ้ยตัวที่2ออกมาไม่เลือดมากกว่าเดิมอีก แสดงว่าแต่ละรอบนี่ก็แล้วแต่ดวงอยู่กันเว้ย จัดกัดไปด้วย จัดกัดไปด้วยอ่ะ อุ้ยพลังไฟแม่งแรงเอาเรื่อง พลังไฟ Ripper มันสุดยอดจริงอะ ตัวนี้เลือดมากกว่าเดิม100 ล้านครับทุกคน เมื่อกี้ถ้ารอบแรกเราสุ่มมาเจอตัวนี้บอกเลยว่าเราหนักแน่นี่มันก็เล่นเราตายยกบ้านแล้วเนี่ย โคตรโหดสุดๆ แต่ดูเหมือนว่ามีที่ขี่มาให้อย่างนี้ต้องมีตัว tameable แน่นอน ลองฆ่าอีกรอบนึงครับรอบนี้ถึงจะรู้ว่ามัน drop อะไรบ้าง เมื่อกี้ของมันเต็ม แต่เป็นตัวที่สู้แบบโคตรตื่นเต้นอะ ต้องเผาด้วยไฟอย่างเดียว เล่นตัวเดียวปลอดภัยที่สุด จริงๆแล้วผมว่าแค่มียาแดงกับยาม่วงอะ ยาแดงที่ drop จากตัว Nightmare นะครับก็น่าจะผ่านแล้วไปฟาร์มเอาครับเพราะว่ารู้สึกว่าจะค้าไม่ได้นะทุกคน เฮ้ยมึงหลบไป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 มึงจะฆ่าลูกพี่มึง โอเคลูกพี่มึงใกล้ตายแล้วโอ้โหปิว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 ครับมีปิวครับเอาดิปิวยิงระเบิด โอ้ยตัว Ripper นี่มันโคตรกะ ลูกพี่มึงอยู่ไหนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ข้างหลังแล้วอยู่ข้างหลังแล้วเดี๋ยวมันรีเลือด ไม่ใช่อะไรกลัวมันรีเลือดอย่างเดียวเฮ้ยตายวะ ไม่ทันดูลูกพี่ตายแล้วมั้ง เดี๋ยวเช็คของก่อน มันมีแต่ถุงมือนี่หว่ามีที่ขี่มาให้ตัว tameable ไม่มีอ่ะ หรือว่ามันสุ่ม drop ผมว่ามันน่าจะสุ่ม drop ชัวร์เลย แต่มีถุงมือมาให้อันนี้น่าจะไม่มีวันแตกป่ะวะ เราฆ่ามัน2รอบก็คือว่า ไม่มีการ drop ของที่สำคัญมาให้แต่มี บาซูก้านะครับซึ่งระเบิดของมันไม่ได้แรงอะไรนะอ่ะ part นี้ก็เอาเป็นว่าเราจบไว้เท่านี้ก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวสำหรับ Death Knight เดี๋ยวค่อยว่ากันแต่จำได้ว่าในคู่มือมันจะมีตัว summon มาให้นะครับหวังว่าคงจะถูกใจชื่นชอบกันแล้วกันยังไงก็อย่าลืมนะครับร่วมให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ